ผมมาซื้อแท่งแก้วนะ hydrometer จากพิตินี่นะ
เออ
ปรากฏว่าได้พิติบอกว่ามันมีอะไรนะใช้ใช้ไปแล้วมันจะหลุดใช่ไหม
อ่า อ่าใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นยาง พอโดนความร้อนน้ำมันร้อน
เทคนิคการแก้ไข
มันก็จะนิ่ม มันก็จะพอแค่เราบีบปุ๊บก็หลุดนี่พอหลุดไอ้นี่ตกไอ้เนี่ยบางมาก
เออบางมาก
กระเทาะก็แตกแล้วเนี่ย
เออ
อ่าวิธีแก้ก็คือเราลองมาหมดแล้ว
ลองหมดแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นกาวช้างกาวร้อนอะไรเนี่ยใหม่ๆมันแน่น แต่ว่า
เออ โดนน้ำกรด
พอใช้ไปใช่มันจะอ่อนตัว
อ่อนตัว อ่าทีนี้ก็แก้ไงเนี่ย
นี่ก็เลย ได้เสนอไปว่า ผูกเอ็นสิ
ผูกเอ็น
ตอนนี้ก็เลยเป็นงานภาระแล้วครับ งานเข้า
งานเข้าต้องต้องผูกให้เขาทุกอัน
ทุกทุก ทุกเจ้าอ่า
<laughs> ทุกแท่งเลย อันนี้ hydrometer วัดวัดน้ำกรดนะครับวัด
เนี่ยนะ
ความถ่วงเฉพาะ
สามร้อย
อ่าผูกเอ็นให้ด้วย
เออพูดกันได้ด้วยอ่ะ
อันนี้เอ็นเอ็นตกปลาทั่วไปนะ
เออเราดูที่มันจะนานไหม
อันนี้เบอร์อะไรมีเบอร์ไหม
เออ
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นใช่ไหมก็ประมาณ
ไม่รู้แหละ เออแต่ก็เส้นใหญ่ไว้ก็ดีใช่ไหมเอออ่ะ
เส้นใหญ่ไว้ก็ดี อ่าเดี๋ยวผมจะเห็นไหมเนี่ยว่าเข้าตะกรุดเบ็ดยังไง
ก็เอ็นมันขาวใช่ป่ะแล้วก็ไขว้ไขว้ไปก่อน
อ่า
ถ้าหลายๆอันก็เอาเรื่อง
เออ
เนี่ยผูกให้เป็นสิบแล้วบอกว่าเฮ้ยเอ็นม้วนนี้หมดพอแล้วนะ
เออ
<laughs> คำว่ากระตุกเบ็ดก็คืออย่างนี้
ตัวเบ็ดคืออย่างงี้
แล้วก็ไขว้ใช่ไหมเหมือนเหมือนเข้าเข้าตูดเบ็ดน่ะเข้าตูดเบ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ผูกธรรมดาก่อนใช่ไหม
ใช่แล้วก็เข้าตูดเบ็ดก็หมุนมันใช่ป่ะแล้วก็ไขว้มา
อ่าว่ายมา
เออแล้วก็ดึง
ดึง
มันก็ยิ่งดึงก็ยิ่งแน่นใช่ไหมเหมือนเวลาปลามันดึงอ่ะ
อืม อืม
ปลามันดึงก็ยิ่งดึงก็ยิ่งแน่นเอาสักสองรอบอ่าใช่ป่ะ
ไขว้ไป เออ
เออแล้วก็เอามาไขว้นี้
อยู่ด้านนอก
ใช่ แล้วก็ไขว้อ่ะเดี๋ยวก็วัดซะก่อนมานี่ตัด นี่มันเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการเพิ่มยอดการขายไปเลยนะเนี่ยเออจากเมื่อก่อนเนี่ยนิ่งๆเนี่ยพอมาบอกอย่างเงี้ยนะเอ้ยทางทางผูก
เป็น เออคิด อ่ะ คิดค่าผูกเท่าไหร่เนี่ยคิดค่าผูกเท่าไหร่
ไม่คิดเลยครับเออตอนแรก
ไม่คิดเลย เพิ่มงานให้ตัวเอง
ซื้อมาใช้เองอ้าวแต่ก็กะว่าเอาแค่เอ็นหมดเดี๋ยวก็พอแล้วใช่ไหมอ่ะแล้วก็ไขว้มันอีก
เออ อืม
ใช่ป่ะ อ่าดึงมัน คือถ้าท่านใช้แล้วท่านจะรู้แหละมันจะหลุดแตก
อืม
เอ่อทุกเจ้าหลุดหมดแหละ จะใช้กาวอะไรก็ไม่อยู่อืมนะ ก็ไขว้มาทางนี้อีก ใช่ป่ะ
จะดูทันไหมเนี่ย
เออนะนะ ใช้คำว่าผูกแล้วกันนะ
ผูกอ่ะทำไมก็ได้
เออทำไงก็ได้ใช
ผูกข้างบนลงมาข้างล่าง่
ใช่ใช่
อ่า
ผมก็เรียกว่าเออ
เทคนิคเงื่อนก็ไปแล้วแต่ใครมาแล้วกัน
ใช่ใช่ใช่ เอาให้มันอยู่แล้วกันนะ
อืม
ท่านก็จะรู้ว่าความยากง่ายมันอยู่ที่ไหน เห็นไหม เดี๋ยวไม่ได้ใส่แว่นด้วยเนี่ย
ไม่ได้ใส่แว่นด้วย
ใส่แล้วเดี๋ยวแก่
อ๋อ
ออกสื่อหมอนี่
เออ
ต้องหนุ่มหน่อย
โอ้ย แล้วถูกไหมเนี่ยเรียงกันสวยไหมเนี่ยไอ้เงื่อนเงื่อนเนี่ย
เออ
อืม
แล้วคิดดูเนี่ยเขาจะเอาสี่อันอ่ะ
เขาจะเอาสี่อัน แต่ผมเอาสองอันนะ นี่ขึ้นข้างบนอีกรอบนึงเนี่ย
เออเอาก็ต้องดึงทั้งสองข้างไงใช่ป่ะอ่าปึ๊บ
เออ
ก็เรียกว่าผูกแหละ
เอาล่างขึ้นข้างบนอีกรอบนึงครับ เออผูกธรรมดาก่อนตึ๊ก
เออเจ็บใช่ไหม ดึงแน่นแน่นแน่น
แน่นๆนะครับแล้วก็เข้ากระตูเป็ด
อ่าใช่คำว่าแน่นเนี่ยคือดึงยังไม่หลุดอ่ะ
อืม ไม่ขาด
ใช่ไม่มีขาดแล้วข้อดีทำไมไม่ใช้อย่างอื่นล่ะก็อย่างอื่นมันโดนกดแล้วมันไปหมดไงใช่ไหม
เอ็นแต่เอ็นโดนกดไม่เป็นไร
อ่าเนี่ยเนี่ยนะมันก็ตึงเนี่ยดึงยังไม่หลุดนะเนี่ยเนี่ยดึงก็ไม่หลุด
โอ้โหนี่เทคนิคนี้ต้องต้องเรียนรู้ด้วยประสบการณ์นะครับ
ตึงเป๊ะ เออคือ
เออ
เนี่ยนะก็แปลกผมก็อยู่กับมันมาตั้งหลายปีแล้วนะ
เออเพิ่งจะคิดทำหรือยังไงหรือมันได้ไอเดียขึ้นมาตรงไหน
ก็ตอนที่มันแตกบ่อยอ่ะ
แตกบ่อยแตกบ่อยเมื่อก่อนเอากาวตาช้างใช่ไหม
<laughs> เออ ใช่มันก็ไม่อยู่บางคนก็บอก
หยอดทา
เอาสายเอาเทปพันสายไฟอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้มันโดนกดนะใช่ไหมโดนน้ำจะหลุดเลยพอเรา
อืม อืม
คือจริงๆนะครับด้วยใจบริสุทธิ์
อืม
เฮ้ยพอเรารู้เทคนิคไงเราก็เลยเฮ้ยเอามาบอกต่อใช่ป่ะ
อ่าบอกต่อ
ท่านคือจริงๆอ่ะถ้าผมไม่บอกพอมันแตกท่านก็ต้องซื้ออีกใช่ป่ะ
ก็ซื้ออีกดิ
เออใช่แต่นี้
ผมก็เคยซื้อแต่มันก็แตกสองครั้งไง
เออทีนี้เราด้วยใจบริสุทธิ์ก็เออเอาเทคนิคมาบอกกันใช่ไหมอย่างน้อยมันก็ทนถามว่าเสียไหมมันเสีย
เออ อืม
นานไปยางก็ผุก็อะไรแต่มันก็ยืดไปแค่นี้ครับจบ
อืม เออ นะครับได้มาแล้วอันหนึ่งครับ
นะครับอ่านะครับที่เหลือหมอก็ให้ผูกเอง
โอเค ผมไปซ้อมผูกไว้โอเค
<laughs> เห็นไหมมันก็จะตึงเป๊ะเลยนะตึงเนี่ยดึงก็ไม่หลุดเพราะมันถูก
ตึงเป๊ะเลย โอ้โหตึงเป๊ะจริงด้วย
เออดึงตึงตึงตึงจะตึงตึง
ดึงก็ไม่หลุด เออ
นี่ใช้เชือกอื่นได้ไหมใช้เชือกฟางเชือกอะไรมันก็กดก็กัด
กดกัดแต่เอ็นนี่กัดไม่ขาดเออเอ็นดีที่สุดนะครับใคร
เอ็นเอ็นน่ะดีที่สุด อ่า เห็นไหมครับเนี่ยคือถึงแม้กระทั่งมันเป็นเทคนิคนิดนิดหน่อยหน่อยเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเฮ้ย
อืม
เออไม่รู้อ่ะ
เออ
เออมันไม่มีใครคิดอ่ะ
เออ
เออเห็นไหม
นี่ครับนี่พิติแบตเตอรี่พิติคิดเป็นคนแรกครับไม่สงวนลิขสิทธิ์
<laughs> เออ ใช่
นะร้านไหนที่ที่มี hydrometer ครับจะไปทำอย่างนี้ก็ได้ครับให้ลูกค้าลูกค้าจะประทับใจมาก
ตอนนี้ก็เลยงานเข้าราคาเดิมครับสามร้อย
ราคาเดิมครับสามร้อยครับขี้เกียจทำสั่งพิติได้ครับติแบตเตอรี่นะครับ
โอเค
ครับขอบคุณครับ
โอเคสวัสดีครับ